สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับภาษาภูไท ซึ่งภาษาภูไทนะคะ เป็นภาษาถิ่นในประเทศไทย คำศัพท์ภาษาภูไทมีคำว่าอะไรบ้าง ไปฟังกันเลย
คำศัพท์ภาษาภูไทห้องแซง คำว่าฟัน เรียกว่า แฮ้ว แฮ้ว คำว่าหัว หรือศีรษะ เรียกว่า โฮ โฮ คำว่าใจ หัวใจ เรียกว่า เจ๋อ โฮเจ๋อ เจ๋อ โฮเจ๋อ คำว่ามะเขือ เรียกว่า มะเค่อ มะเค่อ คำว่าพริก เรียกว่า มะเตว มะเตว คำว่าพี่สาว เรียกว่า เอ๊ย เอ๊ย คำว่าพี่ชาย เรียกว่า อ้าย อ้าย
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคำศัพท์ภาษาภูไท รู้จักกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ